เป็นเมาส์สรีระผมรีวิวมาหลายตัวแล้วของ UGREEN นี่สวยสุดแล้วนะ แล้ว scroll ปกติเวลาเราใช้เมาส์ทั่วไปจะมีเสียงแบบกึดๆแต่อันเนี้ยมันแทบไม่มีเสียงแล้วมันก็นุ่มลื่นด้วย โอ้ไม่ต้องเลื่อนเยอะ ผมประทับใจ Unbox Mouse Ergonomic UGREEN จะเป็นเมาส์ที่ปรับตามสรีระมือเป็น Dual Mode ทั้งแบบบลูทูธและ Wireless นี่ว้าดูละมุนตามาก feeling เหมือนได้จับมือสาวรอบๆเนี่ยสวยมาก มันจะเป็นร่องๆ เราเนี่ยสามารถจับได้แบบมั่นคงโหเมาส์สวยจริงนะ เป็นเมาส์สรีระ ผมรีวิวมาหลายตัวแล้วของ UGREEN นี่สวยสุดแล้วนะ ผมไปหน้าย้อนกลับดู scroll ไม่มีเสียงและลื่นปื๊ด DPI เนี่ยโหดมาก 4,000 ปรับได้หมดเลย 1,000 1,600 2,000 และก็ 4,000 ด้านหน้านะครับ แบ่งให้ด้วยทั้งแบบ Mac และแบบ Windows แล้วก็มี Wireless 2.4 จะใช้แบบบลูทูธก็ยังได้ด้วย ให้มาครบๆเลยใส่ฐานปิดเสียงเงียบด้วยนะ ต่อให้เพื่อนๆเนี่ยไปใช้ในที่สาธารณะ หรือในร้านคาเฟ่อะไรเนี่ยไม่รบกวนคนอื่น แล้วเวลากดสบายมากนะ ไม่ต้องกดลึกเพื่อนๆได้ยินไหมแบบเบามากอะเวลาเราจับเนี่ยมันเต็มมือพอดีอะปกติคนเอเชียมือเราจะไม่ได้ใหญ่เหมือนฝรั่งเขาออกแบบสัดส่วนเป็น 57 องศาคิดและวิจัยมาแล้วว่าเฮ้ยมันเหมาะสำหรับมือพวกเราจริง ๆ ให้ประกันมาถึง 1 ปี ซึ่งเราจะเอาไปใช้ที่หน้าโต๊ะคอมสวยไหมนี่นะครับเลื่อนเป็นแบบของ Mac ว้าวโอ้โหลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดโอ้แล้วแบบคือไม่ต้องเลื่อนเยอะทุกคนแทบไม่มีเสียงเลยนะครับ เวลาเรากดเข้าไปเนี่ยดูแล้ว scroll นะ ปกติ scroll เวลาเราใช้เมาส์ทั่วไปเนี่ยจะมีเสียงแบบกึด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 แต่อันเนี้ยมันแทบไม่มีเสียงแล้วมันก็นุ่มลื่นด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วสิ่งสำคัญที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง คือมันสามารถเพิ่มได้ถึง 3 อุปกรณ์เพื่อนๆเห็นตัวเลขตรงนี้ไหม1 2 3 ผมประทับใจกับเมาส์ตัวนี้มากๆ ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากได้เมาส์ตัวนี้ก็สั่งผ่านตะกร้าที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่นะ